สวัสดีตอนเช้าจ้า ต้อยบักยม ต้อยบักยมไปเชื่อม <laughs> ผมบ่ได้ต่อยจะไปยอมต่อย <laughs> ใส่ผู้เฒ่าต่อยจนปวดแอวแล้วเทไปสิแล้วก็เทได้แต่โบย <laughs> ทำมะยมเชื่อมนะจ๊ะมะยมที่ปะยอมใส่ไว้ให้แล้วแล้วก็ นี่ปูนแดงจ้ะปูนที่เพิ่นใส่เคี่ยวหมากอะจ้ะใส่ได้นะจ๊ะเพราะเพิ่นหาปูนใส่บ่ได้ปูนสำหรับทำขนมอะเนาะหาบ่ได้จ้ะก็จะใส่ปูนอันนี้แทนใช้ได้จ้ะ แล้วก็ ถาดสำหรับเอ่อไว้ถ้าวางวางมะยมนะจ๊ะ เป็นอ่ากระด้งก็ได้จ้ะหรือว่าเป็นถาดก็ได้นะจ๊ะแล้วก็มีแบบผ้าหรือบ่ก็ อ่าเนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ย ฮองจ้ะล้างๆแล้วก็เอามาฮองได้เลยแล้วก็มี เตรียมเคียงนะจ๊ะอันนี้ฝนฝนครึ้งไปเนี่ยน้อยนึงละเคียงเปียก <laughs> เปียกน้ำมันน้ำมะขามเอ้ยน้ำมะยมเอ้าเสื่อมบางอย่างก็สิเป็นน้ำมะขาม <laughs> นั่นแหละจ้ะแล้วก็ อ่าเอาเงี้ยวางไว้แล้วก็เอาเคียงปิดลงไปเลยนี่เคียงของเราเราจะปิดลงไปเลยปุ๊บอืม แล้วก็คลึงคลึงนะจ๊ะห้ามกดแรงนะจ๊ะเพราะว่าถ้ากดแรงบักยมเขาสิแตก เขาก็ต้องแบบว่ากดเบาๆแล้วก็อย่าใส่เขียงใหญ่เกินไปนะจ๊ะถ้าเขียงใหญ่ก็เดี๋ยวบักยมแตกคือกันเพราะว่ามันหนักเกิน เราก็แค่แบบกดลงไปเบาๆแล้วก็คลึงคลึงคลึงให้แบบ ให้เหมือนให้ให้มะยมมันช้ำเลยจ้ะเอาคลึงสิคลึงเบาๆแต่มันต้องใส่เวลาจ้ะอ่าเมนูนี่เนาะ ใส่เวลาในในการคลึงมะยมแล้วก็ใส่เวลาในการเชื่อมอ่าเป็นเมนูที่ใจเย็นนะ อ่าเดี๋ยวฝนก็มาเบิง อันนี้ฝนคลึงไปพักนึงอะนะ คลึงไปล่วงหน้าแล้วแล้วเขาก็มาจับเบิงจากอันไหนนิ่มๆเนี่ยมันก็สิแบบออกนิ่มๆนะจะเป็นแบบช้ำๆนะ สำนี้เขาเก็บออกเลยจ้ะ ส่วนมากลูกที่มันใหญ่ๆเนี่ยใหญ่กว่าหมู่แต่มันสินิ่มก่อนเพราะว่ามันมันมันโดนเคียงหลายกว่านะ เขาก็เก็บออก เก็บออกมาใหม่ก่อน เราอ่าเดี๋ยวได้แบบได้หลายจังน้อยเขาจังมาผสมน้ำปูนแล้วก็แช่เลยนะจ๊ะแช่ไว้นานๆเลยสักครึ่งชั่วโมงแช่น้ำปูนไว้กันจ้ะ แช่นิ่งๆไว้สักครึ่งชั่วโมง เผาปลาทูจะบ่แม่นปิ้งอ่ะฝนเผาเอา <laughs> ไฟลุกบุ่มๆอยู่ อย่าง
ปลูกผัก
โอ้เพิ่นดูแลสวนผักหน่อยเพิ่น
ผักกำลังขึ้น
<laughs> ไหนดูผักหน่อยสิคะ ผักอะไรคะ
กาด
ผักกาดกับผักหอมป้อมจ้ะ
หอมป้อม
ผักหอมผักหอมซีลาว
กับผักชีลาว
ทอดจ้ะเห็ดทอดกรอบๆทอดในกระทะสามพันปี <laughs> มันมันปรุงนัวแล้วจ้ะอ๋อปรุงปรุงตำน้ำพริกหนุ่มกันมาดิ อันนี้เป็นฝีมือป้ายอมเหมือนเดิม พริกอ่าย่างจ้ะแล้วก็ลอกเปลือก ลอกหนังเอิ้นนะ
เล็กหน่อย
ลอกหนังออกเรียบร้อย แม่ครัวหัวหยุ่งของคน
<laughs> หัวยุ่งอีหลีเลยนะ
หัวยุ่งเหยิง
หัวยุ่งเหยิงเลยเหรอ
ปลาร้า
เดี๋ยวมันจะเค็ม
เดี๋ยวมันจะเค็ม ต้องชิมก่อนใช่ไหม
ใส่น้ำปลาหน่อยๆ โอ้บ่หน่อยเนี่ย <laughs> จะบอก
<laughs>
มันหูใหญ่
ทีเด็ดมาแล้ว
ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้
จัดไปปะโอ้ ยจัดไปค่ะ
รสเนี่ยรสตัวนี้ บ่ได้
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวกับฝนกับป้ายอมมื้อนี้ได้เมนู ข้าวสวยจ้าข้าวเจ้า อืมข้าวหุง มื้อนี้ป้ายอมอันเฮ็ด น้ำพริกหนุ่มให้กินเป็นน้ำพริกหนุ่มกับเห็ดทอดกรอบจ้ะแล้วก็มี อ่าชะอมทอดอืมอันนี้ฝนเฮ็ดเองแล้วก็ปลาทูปิ้งจ้ะปิ้งเอานะจ๊ะบ่ได้ทอดเอา แล้วจ้าฝนขออนุญาตเลยฝนกับปะ ขออนุญาตกินข้าวนะจ๊ะ ป้ายอมจัดการก่อนเลย อืมอื่นน้ำลาย
ชิมเลยก่อน เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดทอดให้ป้าชิมก่อนให้ป้าเปิดงาน กรอบกรอบ
กรอบ
ป้ายอมรักซิมแล้ว
อืม
เขาก็ตามนะจ๊ะคุยน้ำพริกจ้ะ นี่ อืม หิวข้าวคัก อืม แซ่บๆจ้ะ ปลาทูปิ้ง แกะให้ป้ากันเลยค่ะ อืม ปลาทูมันๆจ้ะ มาได้จ้ากินขนมฝน อืม แป้ง คุณทาแป้งขาวกรอบจ้ะ อันนี้เป็นชะอมทอดไข่นะจ๊ะแต่ว่าหางเป็นชะอมที่ ผสมผสาน มีทั้ง อย่างก็ใหญ่ตำลึง
ชะอมตำลึง
เออ ชะอมตำลึง ผักยอดผักหวานน้ำนิดนึงจ้ะ คุย อืม อืม แซ่บๆจ้ะ อืม อืม ใส่ช้อนแต่ใส่มือได้จ้ะมื้อเนี่ย <laughs>
ทั้งมือทั้งช้อน
อืม ใส่ช้อนแต่ใส่มือโอ้ยน้ำพริกแซ่บแฮง ป้าเพิ่นมีผงวิผงวิเศษใส่ <laughs> อืม หมดหมด ชะอมแซ่บ คุยคุย ถ้าเกิดป้าฝนกินผู้เดียวนะจ๊ะฝนสิใส่พริกแดงพร้อมมันเนี่ย <laughs>
บ่กล้าใส่ติ
เอาเยอะอืมป้ายอมกินน้ำบ่กล้าใส่
ย้าน ป้ากินบ่ได้
อืม ถั่วต้ม ฝนนั่ง นั่งกินข้าวอยู่นี่ฝนวิวดีเลยจ้ะ ข้างล่างเป็นวิวภูเขา ข้างๆอะจ้ะเดี๋ยวไปวิวภูเขา บ้านฝนติดเขาเนาะ เดี๋ยวสิพาไปย่องไปกินข้าวทั้งหลังคาอยู่ <laughs> มันยังสิวิวดีแฮง
ปีนขึ้นเลยติ
โอ้ย โอเคป่ะ อ่ะ
มันสูงโพด
<laughs> อืม ปลาทูก็อร่อย ไปหน่อยมีกินมีข้าวกินกับอ่ามีปลาทูกินนะจ๊ะ กินข้าวกับปลาทูนี่ถือว่าเป็นเมนูแบบ
อืมแซ่บพู้นล่ะ
แซ่บแฮงจ้ะแบบมีตังค์สุดๆแล้วอะที่ได้กินปลาทูอะ
อืม
เนาะป้านะ
อืมแม่น
แต่หน่อยป้ายอมได้กินขนมอีหยังที่แซ่บที่สุด
ขนมอิหยัง
อืม
ขนมมัน ให้เป็นขนมหยังขนมลูกกลมๆแหม
ลูกกลมๆอิหยังอะ
เขาเอิ้นขนมอิหยังบุ
อิหยังลูกกลมๆป้ายอมเป็นแนวใด
มันก็แซ่บซุอย่างนะขนม <laughs>
ได้หน่อยที่ว่าแบบได้กินขนมอันเนี้ยแล้วรู้สึกว่าหืมกูคักแล้วล่ะประมาณเนี้ยอิหยัง
ขนมป่า
ขนมป่า
อืม
คันได้กินนี่คือว่าสุดยอดแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs> ขนมป่าที่เป็นห่ออันละห้าบาทบ้านเฮาซุมื้อเนี่ย
อืม ขนมป่าเป็นแผ่นเหลืองๆอะนะ
อ๋อขนมที่เป็นโตปลาขนมปังปลาจ้ะอืมน่ะฝนก็รู้สึกอยู่แต่กี้อืมก็ยังอืม
อืม มันแซ่บเดะล่ะแต่กี้
นั่น
แต่ทีนี้มัน มันบ่โอเคแล้วตอนนี้ <chuckles>
อืม เดี๋ยวนี้มันบ่แซ่บคือเก่า
อืม
ของฝนได้น้อยที่ว่าคักแล้วจ้ะขนมไข่
อืม
ขนมไข่ได้กินแต่ยามเป็นไข้ <laughs>
ขนมไข่
อืมขนมไข่ที่ได้กินแต่ยามเป็นไข้เพราะว่าอ่ากินข้าวบ่ค่อยได้หรือว่าทำท่าไข้เพราะสิได้กินขนมไข่ก็บ่จักนะตอนนั้นจื่อบ่ได้อารมณ์เจ้าของกับมาม่าน่ะจ้ะมาม่าแต่กี้ห่อละสามบาทบ่ฮึลืมแล้ว
มันโดนแล้วเนาะ จำบ่ได้แล้ว
อืม โอ้โฮว่าบ่เผ็ดบ่แม่นนะนี่เนาะไม่หยอกคุยจ้ะต้องคุยอย่างเดียวเผ็ดตายแล้วอืมอื้อฮือแซ่บจ้ะมาเด้อจ้ามื้อนี้เมนูง่ายๆง่ายๆเวลากินอะจ้ะเหมือนง่ายแต่ฝนกว่าสิได้กินนี่บ่แม่นบ่บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะเวลาเนี่ย <laughs> ย่างพริกนะจ๊ะทอดเห็ดไข่ทอดชะอมสามอย่าง
กว่าสิได้กิน
กว่าสิได้กิน
อืม
สองชั่วโมงผ่านไปก็บ่ได้กิน <laughs> อันนี้ยังขาดจ้ะยังขาดปลายอมหุงข้าวแบบเตาถ่าน ปกติปลายอมสิหุงข้าวแบบเตาถ่าน
อืม
หุงแบบโบราณปลายอมมัก
ป้าชอบ
อืม
มันนุ่มดี
อืมนุ่มลิ้นจ้ะ
อืม นุ่มดี
อืม ระหว่างที่กินข้าวอยู่กะ ต้ม อ่า มะยมเชื่อมไปด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืม
กรอบ <coughs> กรอบกรอบ
เห็ดทอดกรอบอร่อยมาก
อืม เผ็ด
อืม ระวัง ไห่นะ
มันบ่มีพริกแดงบ่เป็นหยังดอก
สู้ๆเมื่อกี้หนูเจอพริกหน่วยแก่ <laughs> ไอ้มันเป็นใส่ใส่พริกอะ สบายใจแล้วหนู
อืม
คุยแบบนี้จ้ะ ให้มันสะใจไปเลย อืม อืม ปยอมต้องมีสี่ตาแล้วจ้ะถ้าเกิดมีสองตาสิเราบ่เห็น
ใส่สี่ตา
ใช่แล้ว สี่ตา กัง อืม อืมแซ่บ คุยเอาค่ะกันอึ อืม อืม ตัวใหญ่หลาย
อืม เสียงบินมาแล้ว
อืม หามเข้าไปกินซะสู อืม คุยปั่นข้าวเหนียวเลยจ้ะ <laughs> อืม อันนี้ของโปรดฝนนะจ๊ะไก่ทอดชะอม มักแฮง แต่มันหามีคู่แข่งมาเนี่ย เห็ดทอด <laughs> อืม ข้าวหมดจานนะคะ อืม แบบนี้มันต้องมี จานที่สองมาแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าของจานที่สองเนี่ยฝนจะแอบกินคนเดียว <laughs> ฝนกับป้าขอแยกไปก่อนนะจ๊ะ ไปรักกินหลังกล้องก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาชม ขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนอยู่ตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> แซ่บจ้ะ เห็ดกะแห้งแซ่บ ไข่ทอดชะอมเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงเลย ของโปรด
แซ่บ <coughs> แซ่บแซ่บ อันนี้ก็แซ่บกรอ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 บดี
อืม ปลายอมชอบ
กรอบ กรอบยำดี
อืม